อู่อารยธรรมจีน อารยธรรมของมนุษยชาติเริ่มต้นจากอาณาบริเวณลุ่มน้ำ เพราะมนุษย์จะต้องอาศัยน้ำในการเพาะปลูกและบริโภคใช้สอย ณ ที่ใดมีน้ำอุดมสมบูรณ์ มนุษย์ก็สามารถหยุดยั้งตั้งภูมิลำเนาอยู่ได้เป็นเวลานานๆ จึงมีโอกาสสร้างสรรค์อารยธรรม อันจะต้องอาศัยการพัฒนาขึ้นมามิใช่ชั่วระยะสั้นๆ ดังนั้นแหล่งอารยธรรมโบราณจึงมักอยู่ตามที่ราบลุ่มแม่น้ำ เช่น อารยธรรมอียิปต์มีแหล่งที่บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ อารยธรรมบาบิโลนมีแหล่งที่ราบบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติส อารยธรรมของอินเดียก็ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุและแม่น้ำคงคา สำหรับอารยธรรมจีนนั้นมีอู่เกิดณบริเวณแม่น้ำฮวงเหอ แม่น้ำเหลือง อันแม่น้ำฮวงเหอนี้มีต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาบายวนเคอะลาซันในมณฑลชิ่งไห่ ณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนติดแดนทิเบต มีความยาว 4,670 กิโลเมตร ผ่านมณฑลต่างๆ 9 มณฑล แม่น้ำนี้มีสาขาหลายสาย ณ บริเวณสองฝั่งสาขาเหล่านี้ล้วนเป็นอู่เกิดอารยธรรมจีนมาก่อน เหนือที่ประเทศจีนรวมทั้งที่เป็นดินแดนจีนแท้และดินแดนชนชาติอื่น แต่จีนไปตีเอามาผนวก ทั้งหมดมี 11,347,000 ตารางกิโลเมตรเศษ ใหญ่กว่าญี่ปุ่น 32 เท่า กินเนื้อที่แผ่นดินในโลก 1 ใน 15 ส่วน ณ อาณาจักรอันไพศาลนี้มีมนุษย์เผ่าพันธุ์ต่างๆอยู่จำนวนมาก มีทั้งมนุษย์เผ่าผิวดำคือเงาะ ซึ่งบัดนี้สูญพันธุ์ไปแล้วในเมืองจีน แต่ประเทศอื่นยังมี และมนุษย์เผ่าชวามาลายู มนุษย์เผ่าไทย มนุษย์เผ่าแมว และมนุษย์เผ่ามองโก เผ่าทิเบต เผ่าจีน เผ่าแมนจู เผ่าเติร์ก แต่ที่เป็นเผ่าใหญ่ๆ คือเผ่าจีน เผ่าไทย เผ่าแม้ว สามเผ่า แต่ละเผ่ายังแตกแยกสาขาออกไปอีกมากมาย